สนามข่าวหนึ่งศูนย์หนึ่ง
ครับกลับมาคุยกันต่อในช่วงที่สามของสนามข่าวหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับประเด็นเรื่องพลังงานนี่ก็เป็นประเด็นใหญ่ที่
ครับ
สังคมพูดกันเยอะมากขึ้นนะครับด้วยความที่ว่ามันเป็นปัจจัยสำคัญในการดำรงชีวิตนะเป็นต้นทุนชีวิตที่สำคัญเลย
อืม
การพูดเรื่องนี้ก็มีในหลายมุมหลายชุดข้อมูล
ครับ
หลายวิธีคิดนะครับก็เป็นประเด็นหนึ่งใน หลายประเด็นที่จะต้องมีการปฏิรูปแล้วก็มีคุยกันในสภาปฏิรูปด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปฟังอีกหนึ่งมุมมองนะครับกับทางนิด้านะครับสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือว่านิด้าเนี่ยครับเขาก็มีการทำการศึกษาเรื่องนี้เรื่องการปฏิรูปด้านพลังงานเป็นอย่างไรนะครับไปฟังจากท่านศาสตราจารย์ดอกเตอร์ธีระพงศ์วิกิตเศรษฐนะครับอาจารย์ประจำคณะพัฒนาการเศรษฐกิจสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือว่านิด้านะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณปรเมศครับคุณเกรียงสิทธิ์ครับ
ครับอาจารย์ครับ ประเด็นเรื่องการปฏิรูปทางด้านพลังงานเนี่ยนะครับทางนิด้าเนี่ย ศึกษาไว้แล้วก็อยากให้อาจารย์ช่วยอธิบายหลักประเด็นหลักๆหรือแก่นของหัวเรื่องหัวข้อที่ทางนิด้าให้ความสนใจแล้วก็ทำการศึกษาเรื่องพลังงานนะครับ
ครับเออคือจริงๆเรื่องพลังงานนี่มันมีหลายหลายเรื่องด้วยกันนะครับ
ครับ
แต่ว่าหลักสำคัญก็คือว่าพลังงานหลากหลายที่เรามีอยู่เนี่ย เราต้องหาวิธีจัดการให้พลังงานเหล่านี้ มีการจัดสรรหาด้วยต้นทุนที่ต่ำที่สุดครับ
ครับ อืม ฮะ แล้วยังไงต่อครับหมายถึงว่าแสดงว่าทุกวันนี้เนี่ยเรามีต้นทุนในการหาพลังงานนี่ สูงเกินไปหรือเปล่าอาจารย์
ครับคือต้นทุนพลังงานเนี่ยมันมันคงมีอยู่สองด้านหลักๆนะครับ
อืม
ฮะ
ครับ
คือด้านหนึ่งเนี่ยมันเป็นเรื่องของต้นทุนการผลิตจริงแล้วก็สภาวะแข่งขันในตลาดนะครับ
ครับ ฮะ
ส่วนอีกด้านหนึ่งซึ่งจะไปกระทบต้นทุนทั้งหมดที่พวกเราต้องจ่ายก็คือตัวนโยบายรัฐบาลเองก็คือเรื่องของการกำหนดภาษี
ฮะ
อืม
การกำหนดเอ่ออย่างพวกกองทุนต่างๆเช่นกองทุนน้ำมันกองทุนอนุรักษ์พลังงานเป็นต้นครับ
อืม ครับ
ครับ
เอ๊ะ รวมถึงเรื่องของความความหลากหลายของเอ่อที่มาของพลังงานด้วยไหมครับอาจารย์ว่าเราจะเอ่อจะพึ่งพิงพลังงานชนิดใดชนิดหนึ่งมากเกินไปหรือเปล่าจะต้องหาทางเลือกใหม่ๆที่เอ่อประชาชนเนี่ยเข้าถึงได้ง่ายขึ้นมากขึ้นด้วยหรือเปล่าครับอาจารย์ฮะ
ครับใช่ครับคืออันนี้มันก็อยู่ที่ต้นทุนของพลังงานด้วยนะครับเราก็ทราบดีกันว่าต้นทุน
อืม
หลักของพลังงานที่เราใช้อยู่ตอนนี้ก็คือน้ำมันแก๊สธรรมชาติ
ครับ
นะครับซึ่งก็เอาไปผลิตไฟฟ้านะครับ ซึ่งซึ่งตอนนี้เราก็พยายามที่จะหาพลังงานอื่นที่มีต้นทุนต่ำกว่านำมาทดแทนแล้วก็ทำให้ สิ่งแวดล้อมเนี่ยมีความเสียหายน้อยกว่าเลยครับ
ฮะ
อืมครับ แล้วในส่วนของการเปิดสัมปทานปิโตรเลียมรอบที่ ยี่สิบเอ็ด นี้นะครับอาจารย์ครับที่มีข้อวิพากษ์วิจารณ์กันพอสมควรในมุมของทางสปชด้วยในมุมของทางรัฐบาลที่ยังคงเดินหน้าตามขั้นตอนอยู่ด้วยเนี่ยครับในมุมของนักวิชาการหรือว่าในมุมของสถาบันมีความเห็นยังไงบ้างครับ
ครับอันนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่ที่กำลังได้รับความสนใจนะครับ
ครับ
เออผมว่าในเรื่องประเด็นสัมปทานเนี่ยเราคงต้องต้องจัดประเด็นให้ให้ให้ถูกต้องนะครับ
อืมยังไงบ้างครับ
คือในในประเด็นแรกเนี่ยก็คือเราเรามีทรัพยากรน้ำมันอยู่ในประเทศใช่ไหมครับ
อืม
ครับ
ซึ่งเราต้องการที่จะนำขึ้นมาใช้ซึ่งตอนนี้ทั้งหมดเนี่ยก็มีประมาณเพียงสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
ครับ ฮะ
เรายังต้องนำ พลังงานเข้าน้ำมันเข้ามาเนี่ยก็แปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
อืม
ฮะ
ครับ
นะครับ เอ่อตอนนี้ถ้าถามว่าเอ่อเราควรจะจัดการกับเรื่องนี้อย่างไร
อืม
คือเนื่องจากว่าเราไม่ได้ทำเองนะฮะเราเรามีการให้บริษัทต่างชาติเนี่ยมาร่วมลงทุนตอนนี้ประเด็นสำคัญก็คือว่าเวลาเขาเข้ามาลงทุนเนี่ยเขาก็ต้องการผลตอบแทนใช่ไหมครับ
ครับ อืม
ครับ
ครับ
อ่าตอนนี้พอเขาต้องการผลตอบแทนเนี่ยประเด็นก็อยู่ที่ว่าเออเราจะแบ่งผลประโยชน์กันอย่างไร
อืม
อืม
ในประเด็นที่จะแบ่งผลประโยชน์กันอย่างไรตอนนี้ ที่มีการ อภิปรายกันก็ค่อนข้างเยอะก็คือตอนนี้เรามีอยู่สองวิธีใช่ไหมครับที่จะ
ครับ
ครับ
แบ่งผลประโยชน์
ฮะ
อันแรกที่เราเรียกว่าสัมปทานหรือว่า concession
อืม
อันที่สองเราก็เรียกว่าการแบ่งปันผลผลิตหรือว่า production sharing
ครับ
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 แต่ผมคิดว่าอันนี้มันเป็นเพียงรูปแบบนะครับที่เราจะแบ่งผลประโยชน์กัน
อืม
คือถามว่าทั้งสองวิธีเนี่ยมันมีความแตกต่างกันอย่างไร อ่ามันเป็นเพียงแต่วิธีแบ่งประโยชน์ครับแต่ในที่สุดแล้วเราสามารถทำให้มันเหมือนกันได้อ่าหมายความว่าอย่างไรอ่าสมมุตินะครับว่าไอ้ไอ้บ่อน้ำมันของเราเนี่ย
อืม
ครับ
อืม
อ่าเอาตัวเลขง่ายๆเพื่อเปรียบเทียบนะสมมุติมันมีผลประโยชน์ร้อยบาท
ฮะ
อ่าร้อยบาทเนี่ยประเด็นก็คือว่าเอ๊ะ ประเทศเราควรจะได้กี่บาท
อืม
ผู้ที่เข้ามาทำการสำรวจขุดเจาะแล้วก็เอานำน้ำมันขึ้นมาเนี่ยควรจะได้กี่เปอร์เซ็นต์กี่บาทนะครับ
ครับ
ซึ่งไอ้ตรงเนี้ย ไม่ว่าเราจะใช้วิธี concession หรือสัมปทานหรือ production sharing เราสามารถทำให้เม็ดเงินที่แต่ละฝ่ายจะได้เหมือนกันได้ครับ
อืมครับ
เพียงแต่ว่าถ้าเป็นในรูปแบบของ concession เนี่ยประโยชน์ที่เราจะได้รับก็เป็นในรูปของภาษี เรื่องของโบนัสและก็เม็ดเงินอื่นๆตามที่จะตกลงกันนะครับ
อืม
ส่วนถ้าเป็น production sharing เราก็จะได้มาเป็นในรูปของน้ำมันซึ่งมูลค่ามันเราสามารถทำให้ให้เหมือนกันได้นะฮะเพราะฉะนั้นผมคิดว่าไม่ว่าจะเป็นวิธีไหนเนี่ยมันมันสามารถทำให้ให้เหมือนกันได้ครับ
ฮะ ฮะ
อืมครับ
เอ๊ะตรงนี้ปัญหามันอยู่ที่เรื่องเรื่องข้อมูลด้วยไหมครับอาจารย์เพราะว่าที่ผ่านมาไอ้การถกเถียงกันเรื่องพลังงานเรื่องปิโตรเลียมเนี่ยมันมีข้อมูลกันคนละคนละชุดคนละวิธีคิดคนละส่วนกันทำยังไงมันถึงจะให้ทุกฝ่ายเห็นอะไรที่มันตรงกันอาจารย์ครับ
เอ่อผมว่านี่คือคือปัญหาหลักครับ
อืม
เอ่อก็คือว่าอย่างที่ผมบอกเนี่ยเอ่อการที่จะคำนวณเป็นเม็ดเงินออกมาอันนี้เป็นเรื่องเทคนิคซึ่งทำทำได้ไม่ยากนะครับ
ครับ ครับ
เอ่อตอนนี้ประเด็นที่จะเอ่อต้องหารือกันก็คือว่า เราควรจะได้กี่เปอร์เซ็นต์
อืม
บริษัทที่เข้ามาทำกิจการนี้ควรจะได้กี่เปอร์เซ็นต์
ฮะ
ซึ่งไอ้ตรงนี้ผมว่ามันจะตอบไม่ได้จนกว่าเราจะรู้นะครับว่าไอ้แหล่งพื้นที่ที่เราไปสำรวจเนี่ย
อืม
มันมีมูลค่าเท่าไหร่
อืม
อืม
นะฮะซึ่งไอ้ตรงนี้จะเป็นตัวหนึ่งที่จะกำหนดว่าเราควรจะได้เท่าไหร่เขาได้เท่าไหร่
อืม
อืม
เอาอย่างนี้นะครับคือถ้าสมมุติว่าพื้นที่ที่ที่ไปสำรวจเนี่ยโอ้โหเจอน้ำมันต้นทุนก็ถูกนะครับมีประโยชน์มหาศาลเลย
ฮะ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ย โอกาสที่เราจะเรียกร้องส่วนแบ่งสูงเอ่อก็มีมากคือจริงๆแล้วถ้าในกรณีเช่นนั้นมันเป็นจริงนะครับ
อืม
ถ้าเราจะขอ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วบริษัทที่เข้ามาดำเนินการเนี่ยได้เพียง
อืม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เขาอาจจะคุ้มก็ได้เพราะว่าประโยชน์มหาศาล
อืม อืม เพราะมันมีเยอะ
อืม
ถูกไหมครับ
ถูกไหมครับ
ใช่ครับเพราะว่ามันมีมูลค่าเยอะแต่ถ้าหากว่าลงทุนไปสำรวจแล้วโอ้โหมันไม่ค่อยดีนะครับ
อืม ครับ
เอ่อไม่ค่อยจะรอดถ้าอย่างนั้นบางที ห้าสิบ ห้าสิบ เขาก็ยังไม่อยากจะทำเลยครับเพราะมันไม่คุ้ม
อืมอืม
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นมันจะอยู่ตรงนี้แต่ตอนนี้ประเด็นสำคัญก็คือว่าก่อนที่เราจะรู้ตรงนั้นเนี่ยเราต้องมีข้อมูลทางด้านธรณีวิทยาพอสมควรเลยว่าเอ๊ะ
เลย ครับ ครับ อืม
มันมันมีจริงหรือเปล่าซึ่งตรงนี้ข้อมูลยังไม่ชัดเจนเลยครับ
อืมก็เลย
อืม
เพราะฉะนั้นก็เลยไม่รู้จะเอาอะไรมาคำนวณ
นำไปสู่การมาพูดกัน ครับ
ถูกไหมครับ
ครับ
เอ่อเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเพื่อเพื่อความชัดเจนเนี่ยนะฮะ
เลย ครับ
เราน่าที่จะพยายามไปหาข้อมูลว่าไอ้แหล่งที่กำลังจะให้สัมปทานเนี่ยมันมีศักยภาพศักยภาพสักเท่าไหร่
อืม
ฮะ
พอที่จะเอามาประมาณหยาบๆได้ไหมว่ามันจะมีผลประโยชน์เท่าไหร่
อืม ครับ
ส่วนจะแบ่งกันในแบบไหนผมว่านี่เป็นประเด็นรองครับ
อืม
อืม
ตอนนี้ผมผมยังไม่ไม่ไม่เห็นว่ามีใครมาเสนอข้อมูลนะครับ
อืม
ที่ที่ค่อนข้างจะชัดเจนว่าเออแหล่งที่เราสำรวจเนี่ยมันมีศักยภาพสักเท่าไหร่
ฮะ ประเด็นประเด็นคือว่าความจริงคืออะไรว่าตกลงเรามีมากเรามีน้อยนี่เราไม่มีเทคโนโลยีที่จะเอ่อ สืบหาได้หรอครับว่าเอ๊ะขณะนี้เนี่ยไอในอ่าวไทยเราในหลุมนั้นหลุมนี้เนี่ยนะครับหรือแม้แต่ในพื้นดินที่ตอนนี้ที่อีสานก็เจาะกันพรุนหมดแล้วเนี่ยมันมีมากหรือน้อยยังไง
นั่นสิครับคือประเด็นเนี่ยก็คือข้อมูลที่เป็นธรณีวิทยาเนี่ย
ฮะ
ครับ
มันมันอยู่ที่ไหน
อืม
อืม
มีการสำรวจกันบ้างไหม คือทางปตท.เราเองก็มีบริษัทสำรวจใช่ไหมครับ
ฮะ ฮะ
เอ่อเราน่าจะใช้ประโยชน์จากตรงนี้นะครับถ้าเรามีข้อมูลตรงนี้ชัดเจนขึ้นผมว่ามันก็คงจะตกลงกันได้ง่ายขึ้นว่าเอ๊ะมันควรจะมีการส่วนแบ่งสักเท่าไหร่นะ
อืม
อืม
ครับเราควรจะได้เท่าไหร่ทางบริษัทที่เขามาดำเนินการควรจะได้เท่าไหร่มันก็จะได้ชัดเจนขึ้นครับถ้าไม่มีข้อมูลตรงนี้เนี่ย
อืม ฮะ
ครับ
มันมันก็เถียงกันไปเรื่อยๆนะครับมันไม่มีข้อยุติเพราะมันหาตัวเลขมาแบ่งไม่ได้
เออ เอ๊ะอาจารย์ครับจะแบบนี้ดี
ครับ
ถ้าเป็นแบบนี้ล่ะครับหมายถึงว่าเราก็ก็สำรวจไปก่อนสำรวจเพื่อที่จะให้ได้ข้อมูลอย่างที่อาจารย์บอกว่าให้รู้ว่าเรามีเท่าไหร่เราจะได้รู้ว่าเรามีอำนาจต่อรองอะไรขนาดไหน
ใช่ครับ
เออ
ถ้าถามว่าเอ๊ะมันมีความเร่งรีบหรือเปล่า
เออเอออาจารย์ว่ารีบไหมฮะ
เออมันอยู่ในประเด็นถ้าถ้าเร่งรีบจริงแล้วก็บอกโอ้ถ้าไม่ทำเนี่ยมันขาดแคลนน้ำมันแน่จริงหรือ
อ่า
อืม
เปล่า
ฮะ
ซึ่งก็ก็คงไม่ใช่ไหมครับเพราะตอนนี้เราก็
ฮะ
นำเข้ามา แปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วนะฮะถ้าถ้าช้าไปอีกนิดนึง
ฮะ ฮะ อืม
มันมันก็ คงจะไม่ขาดแคลนอ่ะใช่ไหมครับแต่ถ้าหากว่าเราใช้เวลาอีกสักนิดนึงไปทำการสำรวจหาข้อมูลว่าเอ๊ะศักยภาพมันเป็นเท่าไหร่แน่
อืมอืมอืมครับ ครับ
ครับ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยพอข้อมูลชัดเจนขึ้นมาจะแบ่งกันแบบไหนผมว่ามันไม่ใช่ประเด็นสำคัญนะครับ
อืม ฮะ ก็มาคุยกันได้ฮะ
ใช่ครับ
คือสรุปของอาจารย์คือหนึ่งก็คือตอนนี้มันก็ไม่ถึงกับเป็นเรื่องคอขาดบาดตายถ้าไม่ทำวันนี้พรุ่งนี้ตามกำหนดแล้วมันจะโอ้โหมันจะไม่ได้เลย
ในในประเด็นของความขาดแคลนน้ำมันนะครับ
ฮะฮะเรื่องความขาดแคลนเนี่ย
ครับ
นะครับ
อืม
อืมอืมครับแล้วอาจารย์มีอะไรจะเสริมในช่วงท้ายไหมครับเรื่องประเด็นเรื่องพลังงานฮะเดี๋ยวก่อนที่เราจะหมดเวลาไปเนี่ยครับ
เออครับผมผมคิดว่าไอ้เรื่องของการจัดการเรื่องภาษี เรื่องกองทุนอะไรต่างๆผมก็ว่าไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับ
ครับ ฮะ
เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าภาษีระหว่างน้ำมันต่างๆมันมีความแตกต่างเยอะเลย
อืม
นะฮะซึ่งตอนนี้เนี่ยภาระภาษีเนี่ยมันมีความใกล้เคียงกันมากขึ้น
ครับ
ครับ
ฉะนั้นผมคิดว่าในในเรื่องนี้มันมัน เดินไปถูกทิศทางครับ
ครับ
อืม
ครับผมเอาละครับวันนี้ขอบพระคุณมากนะครับอาจารย์ครับ
ครับ
ครับยินดีครับ
ครับสวัสดี
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ศาสตราจารย์ดรธีระพงศ์วิกิตเศรษฐ์นะครับอาจารย์ประจำคณะพัฒนาการเศรษฐกิจสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือว่า NIDA ครับ
สนามข่าว